ตอนที่เราเข้ามาพบที่ดินที่นี่ครั้งแรกเนี่ยอยากได้ที่ ที่จะเอาไว้สร้างบ้านส่วนตัว แล้วก็เลี้ยงม้า ทำกิจกรรมที่เราชอบครับ แล้วก็ ตระเวนดูหลายที่ในสวนผึ้งจนมาเจอตรงนี้ เราขับรถขึ้นไปจอดข้างบนปุ๊บเรามองออกมา เราจะมองเห็นทิวเขาของ เทือกเขาตะนาวศรี ล้อมรอบที่นี้ทั้งหมดเลย ก็อุทานออกมาว่าโอ้มันวิวมันพาโนรามาชัดๆเลย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ ก็ค่อยๆสร้างทีละหลังขึ้นไป แล้วก็เพื่อนๆเห็นปุ๊บโอ้อันนี้เปิดให้บริการด้วยหรือเปล่า ให้เข้าพักได้ไหมก็เอาสิ ก็เลยกำหนดจากทีแรกคิดว่าจะมี 2-3 หลัง ก็เลยกลายเป็นมี 7 หลัง ที่แรกเราอยากให้มันเป็นสไตล์ loft แต่พอทำลงไปแล้วนี่มันก็รู้สึกว่ามันอาจจะดิบเกินไป ก็เลยปรับให้มันเป็นสไตล์กึ่งๆจะ industrial ผสมกับ tropical modern ครับ แต่จะสังเกตว่าสถาปัตยกรรมข้างในเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ ดูง่ายดูแลรักษาง่าย แต่ว่าเน้นโปร่งสบายตาครับ ครับที่นี่จะมีห้องอยู่แค่ 7 วิลล่านะฮะแบ่งออกเป็น 2 type ภายในฟังก์ชันอะไรจะคล้ายกันหมดเลย เพียงแต่ว่า type หนึ่งจะเป็น suite villa ก็คือมี 1 ห้องนอน มีเตียง 1 เตียงสำหรับคู่รักหรือครอบครัว คุณพ่อคุณแม่แล้วลูกเล็ก ๆ และก็ที่เป็น Royal Suite Villa ก็จะมี 5 วิลล่าที่เป็นแบบนี้คือมี 2 ห้องนอน ตอนเช้ากับตอนเย็นจะมีคนจูงม้าเดินผ่านหน้าบ้านคุณ คุณขี่ได้เลยครับ ไม่มีค่าบริการอะไร แล้วเจ้าหน้าที่เราก็จะดูแลทั้งความปลอดภัย ให้รายละเอียดเรื่องการขี่ม้าที่ถูกต้องนะฮะ ก็จะได้อารมณ์กว่าการขี่ม้าอยู่ในพื้นที่ปิดครับ สำหรับ พาโนรามา วัลเลย์ รีสอร์ทนะฮะ ก็เรียนเชิญทุกท่านลองมาคุยกันก่อนครับ ก็คือพอเราคุยกันปุ๊บเป็นลูกค้าที่มีไอเดีย เหมาะสมกัน แล้วก็เข้าใจความคิดกันชอบในสิ่งที่เราชอบเหมือนเหมือนกัน สวนผึ้งมีรีสอร์ทเกือบ 200 แห่ง คุณพักที่ไหนก็ได้ ฮะถ้าคุณพักในที่ที่คุณชอบทุกที่จะเป็นสวรรค์ของคุณ